เนี่ยแอบหนี เนี่ยรู้นะเนี่ยทางไหนเนี่ย รู้แล้วว่าทางไหนกลับบ้านเนี่ย เฮ้ย คิดว่าโดนรถชนตายแล้วเนี่ย ไป Where you get out before? Is that there? Yeah, mommy find out now. Don't buy it. หายมาสอง ปล่อยทีไรหายกับทุกวันเนี่ย รู้แล้วว่าออกจากตรงไหนเนี่ย นี่โคตรโคตรบ้านเขา Go back then, sweetie. Can you get in? Huh? You can come out, you can get in, aren't you? ทางแอบหนี เป็นรูเลยขุด แม้ก็ว่าใส่ ใส่ตะข่ายรอบสวนแล้วทำไมยังหายไปได้ นี่ไงที่ ขุดเข้าไปโลกขุดเข้าไปให้ได้นะออกมาได้ต้องเข้าไปได้นะ เนี่ยบ้านเขา โอ้ยตกใจหมดคิดว่าออกไปทางบ้านคนอื่น เดี๋ยวโดนหมากัดแล้ว เด็กน้อยเอ้ย นี่แหละความซนของกระต่ายเนี่ยหัวใจจะวายเลย Can you get in yet? No? ว่าดีนะเรียกตามมาได้ I think should be enough in it late เออบนนะ บน Think should be enough to you get in, son. แม่เข้าไปได้ละ เออทีนี้ทีนี้แม่ก็ถึงเวลาต้องปิดรูเจ้าแล้วนะ แม่เจ้าบ้านก็สวนข้างหน้าก็ใหญ่ถมเทให้เล่นนอนไปล่ะ บ้านกระต่ายนะ ไปดูนะเขาทำอะไร อยู่ใต้เนี้ย แอบขุดหนีไปอีกแล้วแต่โดนล็อกแล้วล่ะ แม่รู้แล้ว โดนแม่ล็อกละ แหมพยายามใหญ่เลย พยายามใหญ่แล้วนั่นนะ พยายามขุดรู ฮะ ฮะโดนมามิปิดไว้แล้วเนี่ยฮะ หนีไปไม่ได้แล้วลูก หนีทำไมนั่งหนาเนี่ยฮะ รู้ไหมหมาข้างนอกมันเยอะ เฮ้ยยังนี่